ฉันหวังนะว่านายคงจะไม่โกรธฉันหรอกนะอั่งเปา
จริงๆแล้วกูโกรธมึงมากเลยไอ้ตู่
ฮะนี่นายโกรธฉันเหรออั่งเปาเฮ้ยไม่นะนายจะหนีเข้าบ้านไม่ได้ไม่นะเฮ้ย
ก็มึงเหี้ยไง กูเข้าบ้านแล้ว
นายหนีเข้าบ้านงั้นลึก
กูจะไปสิทธิ์ย่อกับลุงตู่
เออกำลังนอนหลับเชียว สงสัยน่าจะนอนหลับสบายอยู่ซะด้วยสิ แต่ว่าฉันมีแผนแล้วแหละ
กูฝันว่า
วางระเบิดแป๊บ
เฮ้ย กูกำลังสิทธิ์ย่อกับพี่ตู่
วางระเบิดเป็นที่เรียบร้อย ว้าฮ่าฮ่าบ้านของแกระเบิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อุ้ยมึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เอ๊ะ
เฮ้ย
ทำไมถึงมีเอเว่สโตนสองคนเนี่ย
ก็มึงไปเซ็ตย่อกับตู้แล้วตู้มันก็ออกลูกไง
แต่ว่าเว ลาของนายเนี่ยไม่เดินเลยนะ ค้างอยู่ที่29อุ้ย นายต่อยฉันทำไมเนี่ยอั่งเปา
ฉันใช้พลังจิต
เอ้ยอีกแล้ว อุ้ย ทีนี้ฉันจะทำยังไงดีเนี่ย อ๋อรู้แล้ว
ก็เซ็ตย่อลุงตู่ดิ
มานี่เลย
เอ้ย
โอเค ส่งไปดาวอังคารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ปัญญาอ่อนไม่เห็นเป็นไรเลย
หลังจากนั้นเรื่องราวก็ได้จบลง
จบลง